มหากุศลสุดตระการตาเที่ยวสนุกสุดคุ้มค่ามหาบุญสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองรูปเหมือนพระพุทธวิริยากรหลวงพ่อตัดวัดชายนาตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้สร้างความดีเป็นทุนเสริมสร้างบุญเป็นผลกำไรสร้างบุญใหญ่เสริมสิริมงคลภายในลานบุญปิดทองขอพรทำบุญถวายสังฆทานสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีชีวิตดีมีแต่ความเจริญ สุดอลังการตระการตามหรสพความบันเทิงครบวงจรสนุกสุดมันทุกค่ำคืนคอนเสิร์ตศิลปินดังรำวงย้อนยุคชั้นแนวหน้าปะทะขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์ สามพฤษภาคมชมคอนเสิร์ตหนุ่มใต้เพลงดังบาวี
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักเจ้ามากเพียงไหน ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน
รำวงย้อนยุคพรพรหมเพชรโสภาเพลินพิศวงจินดา
มีความสุขสนุกอยู่กับสาวนา รักกันนะต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงนานาทำนานานา
สี่พฤษภาคมชมรำวงย้อนยุคนางรำพรพรหมหนองโบแก้วสีเพชร
เราชาวดินมันจนรักคงมองมนหากเธอไม่เห็นใจ มองดูดาวเดือนที่ไรและสวยงามจับใจอยากไปไขว่คว้าเธอ
เป็นยังไง
เห็นดาวคู่ฟ้า รักข้าคงเกิด
ห้าพฤษภาคมรำวงย้อนยุคนางรำพรพรหมรุ่งนภาตานกง
ไม่อยากเอาเมียมาเลยนางงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมีย
หกพฤษภาคมสนุกกับวงดนตรีใจรัก
ชาติก่อนก็เคยผูกพันกันลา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 
ลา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 
หรือชาติก่อนก็เคยสบตากันลาลาด้วยกัน
เจ็ดพฤษภาคมปิดท้ายงานรำวงย้อนยุคนางรำพรพรหมหนองโบแก้วสีเพชรทุกคืนสนุกกับกองเชียร์มังคุดเพชร
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวงใครหลงแล้วก็คงช้ำใจแม่ค้าคนสวยเขา
และชมขวัญใจบ้านนาภาพยนตร์ระบบเสียงประดิษฐ์เจริญชุดใหญ่หนังใหม่ไฟกระพริบ จองร้านค้าที่ทีมงานกำนันหน่อยท่าเสนโทร ศูนย์ เก้า หก เจ็ด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า จองโต๊ะคอนเสิร์ตได้ที่เฮียหนุ่มโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ย้ำอีกครั้ง ฟังให้ดี สามถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เที่ยวงานประจำปีนมัสการปิดทองรูปเหมือนพระพุทธวิริยากรหลวงพ่อตัดวัดชายนาตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีคณะกรรมการวัดชัยนาและศิษยานุศิษย์ร่วมกันจัดงาน
น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมา ปิดทองเอ่ย